พีรพัฒน์
กี่ไฟแล้วเนี่ย เอาเลยเอาเลยเจ๊เอาเลย
เอาเลยครับ
โอ้วันนี้พีรพัฒน์ มาเป็นพระเอกเลยดิ
ก็
ฮะ
ครับ
ตัวเล็กกว่าด้วยเนาะ
ครับ
ช่วยยังไง ถึงทำให้เขาตัวเท่ากันกับเราได้
ก็กิน <laughs>
นะ
ต่อยใน พยายามต่อยในเกมตัวเองครับ
แต่เกมตัวเองก็คือว่าจังหวะฝีมือ
ครับผม
โอ้วันนี้หมัดนี่ใช้ได้ผลไหม
ก็ใช้ได้ผลครับ
ใช่ไหม
ครับผม
ค่อนข้างที่เข้าหลายหมัดเหมือนกันนะ
ครับ แต่เขาก็มาดีครับ
หมัดไหมหมัดนี่ไหมหมัดเป็นเพราะหมัดไหมที่ทำให้เขากดดันแล้วก็จับทางเรายาก
ครับก็
ทำให้เราชกสบาย
มีลูกหลากหลายครับแต่ฝืดไปหน่อยครับผม
อ๋อมีเตะครับถ้าไม่ถึงอืดเพราะอะไร
ก็ต่อยน้ำหนักเยอะ
อ๋อปกติพิกัดเท่าไหร่ที่ต่อยดีที่สุด
น่าจะ ก็ค่อยๆเพิ่งกลับมาด้วยครับ
หลังจากที่เราหยุดไปก็เคลื่อนไหวอยู่บ้านนอก 2-3 ไฟต์ใช่ไหม
ครับผม
พิกัด 128 วันนี้28ปกติพิกัดเท่าไหร่
อันนี้เป็น108 ครับ
ก็
120หน่อยๆ
122 123
โอ้ย122ได้ว่าวันนี้ขึ้นมาตั้งเวทเกือบ2เวทเลยนะ
ก็
หยุดไปนาน
มา ครับหยุดไปนานครับ
อ๋ออยู่ไปนานแต่121ได้
ไม่ได้ครับ 122 123 124
อ๋อ 122 มียกไหนที่เราหนักใจหรือกดดันอะไรมีไหม
ก็
มียกไหนยก4ป่ะ
ยกสี่ครับช่วงเขาเร่งๆมาครับ
ช่วงเร่งๆตอนนั้นเราเป็นยังไง
ก็ พยายามคุมสติครับไม่ให้แบบไป ตกใจตามเขาครับเข้ามา
หมดไหมวันนี้
ก็ไม่หมดครับแต่อืดครับ
อืดนะ
อืด
อืดแต่ไม่หมดใช่ไหม
ครับ
วันนี้พอใจไหมเกมการชกของเราวันนี้
ก็ ยังไม่พอใจเท่าไหร่ครับก็จะพัฒนาต่อไปครับ
อนาคตเนี่ยมองว่าคิดว่าเราจะกลับมา top form เหมือนเดิมได้อยู่ไหม
ครับน่าจะกลับมาแน่นอนครับ
กลับมาแน่นอนนะโอ้วันนี้ พีรพัฒน์ ยืนยันเลยนะกลับมาแน่นอน top form ได้แน่นอน
ครับผม
เป้าหมายอยู่ที่ไหนน้อง
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์จัดครับ
ลึกๆในใจเนี่ย
ก็ต่อยทำฟอร์มไปเรื่อยก็อยากชิงแชมป์ครับ
พิกัดเท่าไหร่พิกัดเท่าไหร่
122ครับ
เอาบอกพี่น้องเช่าอยู่ไหนจังหวัดไหน
อุบล
บอกพี่น้องเช่าบนเอา
ก็ขอบคุณพี่น้องชาวอุบลครับที่ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจครับวันนี้ผมเฮ็ดได้แล้วครับขอบคุณครับ
โอเคครับมื้อนี้ไอ้ครอบครัวบ่เมียมาบ่มื้อนี้
ผมบ่มีเมียครับ
<laughs>
โอเคยินดีด้วย
เกมยิน
น้องชายเมื่อกี้เสี่ยเนาเรียกไปบอกว่าอะไรบ้างเมื่อกี้
ก็ให้ ทำตัวใหม่ครับมีระเบียบวินัยมากกว่านี้ครับ
กลับมาภาคนี้เสร็จแล้วก็หลังจากที่รับชัยชนะเสร็จแล้วก็บอกให้ตั้งใจมากขึ้นกว่าเดิม
แล้วนำอดีตที่เราแบบว่าผิดพลาดไปมาเป็นบทเรียนไฟนี้อย่างไรบ้าง
ก็ ไม่
ไม่ขอจดจำ
ครับแบบ
อืม
แก้ไขครับแต่ไม่แก้ไขไม่ได้นะครับแต่ก็เป็นบทเรียนขั้นสำคัญเลยครับพี่ครับ
ก็เพื่ออนาคตเรานะเป้าหมายของเราหลังจากนี้อ่ะน้องชาย
ครับเพื่ออนาคต ทำตัวใหม่ครับ
อ๋อ
ก็เป้าหมายทำฟอร์มไปเรื่อยครับ
อืม
ก็ แชมป์ครับอยากชิงแชมป์
คิดว่าไฟต์หน้าทำได้กี่ปอนด์เวทไหนที่เหมาะสม
ก็110 123ครับ
ทำได้เลย
ครับ
เพราะเราได้เคลื่อนไหว
ครับ
ต่างจังหวัดมากี่ไฟต์
ก็3ไฟต์ครับ
สามไฟต์นะผลงานเป็นไงชนะหมด
ก็ชนะครับแพ้ไฟต์เดียวครับ
แพ้ไฟต์เดียวแล้วไฟต์นี้ก็ชนะ
ครับ
กี่ไฟต์แล้วครับตอนนี้สามไฟต์
3ไฟต์
สามไฟต์ติดแล้วนะอ่ะวันนี้กลับตัวกลับใจใหม่อยากขอบคุณกันบ้างครับ
ก็ขอบคุณเสี่ยเน้าครับเสี่ยโบ๊ทแล้วก็เสี่ยแบงค์มวยเด็ด789ครับที่ ให้โอกาสผมอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม
ผมจะทำตัวใหม่ครับ ไม่ดื้อไม่ซนจะ โตขึ้นกว่าเดิมครับ
อืม
ครับ แล้วก็จะทำฟอร์มให้ดีต่อไปครับ พัฒนาตัวเองให้ดีต่อไปครับขอบคุณครับ
โอเค
ยินดีด้วยครับครับผมครับ
เยี่ยมมากน้องชาย ครับ